สวัสดีค่ะ ฮัลโหล กำลังสิไลฟ์แจกหนังสือพอดีได้ยินเสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศเรื่องแจกแมส พอดีบ้านหนองหันเขาเจ้าเฮ็ดแมสแล้วก็เลยสิแจกให้ชาวบ้านนะคะ เดี๋ยวถ้าคนเขามาเบิ่งก่อนเนาะมื้อนี้สิเฮ็ดอัน กิจกรรมที่เคยเฮ็ดมาก่อนก็คือว่าแจกหนังสือพอดี ช่วงนี้มันบ่มีแนวเฮ็ดเนาะเดี๋ยวถ้าคนเขามาก่อนนะคะ ฟังเสียงพยาบาลประกาศไปเนาะประกาศเอิ้นอสม ไปรับ เอา ผ้าปิดปากนะคะ แจกหนังสือเนาะมื้อนี้ เราสังเกตนั่งในมุ้งคือพอมานั่งเฮือนอีกหลังนึงมานั่งอยู่เฮือนแม่เนี่ยมันสิบ่มีมุ้งลวดก็สิมียุงหลาย ก็เลย <laughs> กางมุ้งเจ้าของก็มานั่งในมุ้งแล้วก็เหงื่อโซกนะคะเพราะว่าพัดลมก็สิเป็นพัดลมเพดานไปจังซี่นะบ่ได้มีพัดลมตัวใหญ่ๆมันก็มาเปิดในมุ้งบ่ได้เนาะ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็กำลังประกาศนะคะที่นี่ มื้อนี้เขามีหนังสือนะมันสิเป็นหนังสือต่อเนื่อง2เล่ม เห็นบ่ หนังสือ2เล่มนี้นะคะสิแจกเป็นหนังสือที่ซื้อมาแล้วก็แบบ คือเฮาเป็นคนฮักหนังสือเนาะเฮาก็สิแบบว่าค่อนข้างดูแลมันดีเนาะก็สิบ่ได้มียับมีย่นนะคะอ่านเรียบร้อยแล้วทั้ง2เล่มก็คือ ฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดของโลกสอนวิธีคิด วิชาชีวิตที่ไม่มีในตำรานะคะมันสิมีเล่ม1กับเล่ม2นะคะอันนี้ก็เป็นแจกฟรีนะผู้ใดสนใจก็คือว่า ลงซื้อ เขาเอิ้นอีหยังเนี่ยจองมาได้เลยใต้คลิปใต้ไลฟ์นี่นะคะ ถ้าอยากได้เนาะ แล้วก็ใช้วิธีการแลกกันอ่านก็ได้นะถ้าผู้ใดเอาไปเล่มหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งเอาไปเล่มสองเนี่ยก็สลับกันอ่านก็ได้นะคะก็เป็นการส่งต่อกันไปนะคะหนังสือนี่นะคะ คนเขียนเนี่ยคนเขียนน่ะสิเป็นอ๋อคนเขียนชื่อ เหวยซิ่วอิงนะคะ ส่วนคนแปลเนี่ยคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชัญพรจาวลาเนาะ นะคะอันนี้เป็นหนังสือที่สิแจกมือนี้นะคะเป็น giveaway book เด้อนี่สองเล่มนี้นะคะเดี๋ยวสิอ่านคำนำให้ฟังเนาะ เดี๋ยวนะดูที่หน้าปกนะคะ บรรณาธิการของหนังสือเล่มนี้ก็คือสมชัยเบญจมิตรนะคะเป็นหนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้สิเป็นลักษณะ how to เนาะเขาเอิ้นอีหยัง self help นั่นไหมเพราะเป็น how to self help เนาะเป็นหนังสือดีนะคะอ่านเราก็ได้แนวคิดได้วิธีคิดดีเนาะ เป็นของ B Media เนาะเป็น self development book นะคะเป็น B Media Group นะคะ อันนี้เนาะมีปกแล้วก็สารบัญ สารบัญก็สิมีดีเดี๋ยวเบิ่งคำนำก่อนเนาะ อันนี้เนี่ยขึ้นต้นหนังสือก็ดีนะข้าเจ้าบอกสิเนาะสิ่งดีๆจากผู้ให้สู่ผู้รับนะคะเฮากำลังสิให้หนังสือเล่มนี้ก็ เอาไปอ่านต่อกันได้นะคะเป็นหนังสือที่ให้ข้อคิดดีๆเนาะ สิ่งดีๆจากผู้ให้สู่ผู้รับ ผู้ที่มอบหนังสือเล่มนี้ให้แด่ท่านคือผู้ที่มีความเอาใจใส่และปรารถนาสิ่งที่ดีที่สุด จึงได้มอบหนังสือดีเล่มนี้ที่จะทำให้ท่านมีวิธีคิดที่ทำให้ประสบความสำเร็จสูงสุดมีชีวิตที่ดีที่สุด จากประสบการณ์ของอาจารย์และนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด แหล่งการศึกษาที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก นี่คือสิ่งที่คนพิเศษผู้ที่รักและห่วงใยในตัวท่าน ได้มอบหนังสือเล่มนี้ให้ เพียงเพื่อต้องการให้คนที่รักและห่วงใยมีชีวิตที่ดีขึ้นตลอดไป เพราะหนังสือดีเล่มนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตคนเราให้ดีขึ้นได้ สมชัยเบญจมิตรมุ่งมั่นทำหนังสือดีเพื่อคุณนะคะอันนี้เป็นหนังสือดีเล่มนึงเนาะ เกี่ยวกับผู้เขียนเนาะ เหวยซิ่วอิงเป็นนักเขียนขายดีที่มีประสบการณ์มากกว่า10ปีมีผลงานเขียนหนังสือขายดีและงานแปลที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามในประเทศจีนเกาหลีและไต้หวัน ด้วยยอดขายหลายล้านเล่มอาทิเช่นหนังสือเล่มนี้ฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดของโลกสอนวิธีคิด เล่มที่1วิชาชีวิตที่ไม่มีในตำรา และฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดของโลกสอนวิธีคิดเล่มที่2วิชาความสำเร็จของคนคิดเป็นโดยสำนักพิมพ์ B Media นะคะอันนี้คือเล่ม1อันนี้คือเล่ม2นะคะถ้าผู้ใดรู้จักหนังสือเล่มนี้แล้วก็อยากได้ไปอ่านหรือว่าเคยอ่านคำนำหรือว่าเคยฟังมานะคะหนังสือเป็นหนังสือดีเนาะ หมายเหตุบรรณาธิการนะคะอาจารย์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพูดกับนักศึกษาในชั้นเรียนว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนหากพวกเราสามารถทำให้ตนเองก้าวหน้าวันละนิดทุกวันแม้จะเป็นความก้าวหน้าเพียง 1% แล้วจะมีอะไรมาขวางการก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ คำสอนวิธีคิดเหล่านี้ไม่มีในตำราเรียนแต่ต้องเกิดจากประสบการณ์ชีวิตจริง คนรุ่นใหม่วัยหนุ่มสาวส่วนใหญ่คิดว่าหากตนเป็นคนเก่งก็จะประสบความสำเร็จและโดดเด่นในสังคมได้ที่จริงแล้วแค่ความเก่งยังไม่พอแต่จะต้องมีวิธีคิดที่สามารถนำพาชีวิตให้ประสบความสำเร็จในทุกด้านได้ หนังสือเล่มนี้ช่วยสอนวิธีคิดวิชาชีวิตนอกตำราให้คุณว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในด้านการเรียนการทำงานและการดำเนินชีวิตเพื่อสร้างอุปนิสัยที่โดดเด่นได้อย่างไร เป็นเคล็ดลับที่หาเรียนไม่ได้ในโรงเรียนหรือในมหาวิทยาลัยแต่จะต้องมาจากประสบการณ์เท่านั้น หนังสือฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดของโลก สอนวิธีคิดเล่มที่1วิชาชีวิตที่ไม่มีใน บลาบลาวิชาชีวิตที่ไม่มีในตำรา แปลจากหนังสือขายดีภาษาจีนเรื่อง ซึ่งเป็นภาษาจีนอ่านไม่ออกด้วยค่ะ โดยเวยซิ่วอิง เป็นหนังสือดี ซึ่งขายดีมากในประเทศจีน เกาหลี ไต้หวัน หลายล้านเล่ม ซึ่งจะช่วยให้ท่านเรียนรู้มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มีเคล็ดลับอะไรบ้างในการช่วยสอนวิธีคิด ให้ชีวิตการเรียนการทำงานและทุกๆด้านดีขึ้นตลอดไป นะคะ อันนี้ เป็นเล่มหนึ่งเนาะอ่านหมายเหตุบรรณาธิการนะ ซึ่งคุณสมชัยเบญจมิตรเพิ่นเป็นผู้เขียนนะคะ เดี๋ยวลองอ่าน ลองอ่าน สารบัญเยอะแยะมากมายเขาอ่านไปแล้วนะอีหลีแล้ว <laughs> แต่เขาก็จำบ่ได้เหมือนทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวสิอ่านไปเรื่อยๆ มีผู้ใดเข้ามาจองหรือยังนะมีคนเบิ่งอยู่3คน สวัสดีค่ะ คุณพวงชมพู สวัสดีค่ะ พี่หนูน้อย สวัสดีค่ะวันนี้ดาผ่องแก้วบ่เฮ็ดเวียกบ่มื้อนี้ <laughs> วันนี้ดาบ่เฮ็ดเวียกบ่ นะคะ งา ผู้ใดได้ยินชื่อมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแล้ว บ่ฮู้จัก เดี๋ยวเราสิอ่านให้ฟังเพราะว่าเขามีแนะนำมหาวิทยาลัยในนี้นะทำความรู้จักมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดตั้งอยู่ในเมืองเคมบริดจ์รัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา ได้ชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงของโลกแห่งหนึ่ง ก่อตั้งเมื่อวันที่ 8 กันยายน คริสตศักราช 1636 เป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงมากทั้งในเรื่องคุณภาพทางวิชาการ อาจารย์ผู้สอนและนักศึกษา โดยศิษย์เก่าและอาจารย์ฮาร์วาร์ดได้รับรางวัลโนเบล 47 รางวัล และรางวัลพูลิเซอร์ 48 รางวัล ข่อยมาจอบเบิงมาจอบเบิงนำกัน นี่นี่นี่อ่านหนังสือมื้อนี้สิแจกหนังสือเด้เบน ถ้าอยากได้ <laughs> เดี๋ยวสิเก็บไว้ให้กลับมาบ้านยามใดค่อยมาเอา แต่ว่าต้องมีคนถ้ามีคนอื่นจองเอามาก่อนก็สิเอาให้ก่อนนะคะ ฮาร์วาร์ดนะ เดี๋ยวต่อก่อนนะ รางวัลพูลิเซอร์ 48 รางวัลเนาะห้องสมุดของมหาวิทยาลัยมีหนังสือมากถึง 20.1 ล้านเล่ม ได้ชื่อว่าใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ศิษย์เก่าที่มีชื่อเสียงของฮาร์วาร์ดได้เป็นผู้นำประเทศต่างๆ 32 ท่าน รวมถึงประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา 8 ท่าน ได้แก่ จอห์น แอดัมส์ จอห์นควินซี แอดัมส์ จอห์น เอฟ เคนเนดี แฟรงคลิน รูสเวลต์ ธีโอดอร์ รูสเวลต์ รัตเทอร์ฟอร์ด บี เฮย์ จอร์จ ดับเบิลยู บุช และก็บารัก โอบามา ศิษย์เก่าชาวไทยที่มีชื่อเสียงที่ทำคุณประโยชน์ให้ประเทศ หรือนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เช่น สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ดร.คุณหญิงกษมาวรวรรณ ณ อยุธยา หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล ชุมพลณลำเลียง บรรทูลล่ำซำ ดร.ประสานไตรรัตนวรกุล ธารินนิมานเหมิน อู้มีแต่ผู้คักๆเด้จบฮาร์วาร์ด ศาสตราจารย์ดร.บุญรอด บินทสัน ดร.สุรินทร์พิศสุวรรณ ผู้นี้เสียแล้วเนาะ ศาสตราจารย์ดร.คุณหญิงสุชาดากีรนันท์ ดร.อัมมานสยามวาลา ณัฐศักดาธร ว้าว วานิซ่าเรส เป็นต้นนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลจากวิกิพีเดียเนาะ เดอหนังสือเล่มนี้ เดี๋ยวเด้อสิอ่านอันนี้ให้ฟังสารบัญเขาเนาะ บทที่1กำหนดเป้าหมายในชีวิตให้เร็ว ให้เป็นคนโดดเด่นที่สุดเนาะ บทที่2ไม่ว่าเวลาใดความขยันคือหนทางสู่ความสำเร็จ บทที่3เป็นตัวของตัวเอง เพราะไม่มีใครเติบโตแทนคุณได้ อันนี้น่าสนใจนะ บทที่4ใช่คุณทำได้ ไม่มีใครปฏิเสธคุณได้นอกจากตัวคุณเอง บทที่5เมื่อโตขึ้นมักโกรธง่าย จงเรียนรู้ที่จะควบคุมตนเอง บทที่6ความหวังที่กระตือรือร้น มีจิตใจดีจึงจะมีอนาคต โอ้ น่าสนใจนะคะ บทที่7ทำอย่างไรจึงจะเป็นคนพูดเก่งและเป็นกลุ่มคนที่เข้าสังคมเป็น อันนี้นะสิเป็นสิ่งที่สังคมปัจจุบันกำลังต้องการเนาะเฮ็ดจังใดจังเข้าสังคมเป็น เด็กน้อยบางคนเรียนเก่งนะมื้อนี้เฮาก็เลยแบบว่าคุยกันกับหมู่พวกเนาะเด็กน้อยบางคนเรียนเก่ง ในตำรานี่เป๊ะทุกอย่างเลย แต่ว่าทักษะในการเข้าสังคม บ่มีหมู่พวกคุยบ่ฮู้เรื่องจังซี่เนาะเฮาก็เลยคิดว่าอันนี้น่ะน่าจะเป็นสิ่งที่ จำเป็นที่สิต้องมีนะบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่ที่กำลังเลี้ยงลูก ลูกกำลังเติบโตหรือว่าตัวเฮาเองเนี่ยทักษะในการเข้าสังคมน่ะเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ถ้า อยากรู้ว่าเป็นจั่งใดฮาร์วาร์ดเขาสอนแบบใดเนี่ยลองเอาหนังสือเล่มนี้ไปอ่านนะคะ ดูบทที่ 8 เป็นที่หนึ่งตลอดเปลี่ยนความยอดเยี่ยมเป็นความเคยชิน บทที่ 9 วิธีคิดที่ประสบความสำเร็จของคนที่สำเร็จการศึกษาจากฮาร์วาร์ดอันนี้ก็น่าเอาไปน่าฟังน่าเบิ่งบทที่ 10 ยืนหยัดที่จะสู้ไม่ยอมแพ้นะคะ สถานการณ์ปัจจุบันนะสิจำเป็นต้องเป็นแบบนั้นนำเนาะ บทที่ 11 คติเตือนใจ 8 ประการที่มีผลต่อนักศึกษาฮาร์วาร์ดทั้งชีวิตนะคะเห็นมี สาวๆคนบันดอนหัน <laughs> เขามาเบิงจากอ่านนำอยากมาเอาไปอ่านก็ได้เด้อ แม่นเข้าสังคมบ่เป็นเพราะเขาเสียเวลาไปกับการเคร่งครัดเรียนแม่นอีหลี คือในตำรานี่เป๊ะทุกอย่างเลย แต่ว่า เขาเอิ้นว่า social skills เนี่ยบ่มี เข้าสังคมบ่เป็นเว้ากับหมู่บ่เป็นสร้างเพื่อนบ่เป็นเนาะแล้วก็กลายเป็นว่าปลีกโต เขาเอิ้นอิหยังขัดแย้งเขาเอิ้นต่อต้านสังคมก็มีนะอยู่กับเราโดยเฉพาะโลกปัจจุบันเนี่ยมันมีพวกเทคโนโลยี มันมีพวกโซเชียลมีเดียหลาย ก็เลยกลายเป็นว่าคิดว่าเจ้าของอยู่กับโซเชียลมีเดียแล้วสิสามารถมีชีวิตรอดในปัจจุบันได้ ซึ่งอีหลีแล้วเนี่ยมันยากมากเลยนะ บ่ว่าสิเป็นอาชีพหยังก็สร้างถ้าเจ้าค้าขาย แต่ว่าถึงสิใช้ขายผ่านโซเชียลมีเดียขายผ่าน Facebook ขายผ่าน LINE ถ้าเจ้าบ่มีหมู่ในกลุ่ม LINE ในกะ Facebook กลุ่มอิหยังเสียก็บ่มีคนสิมาซื้อเจ้านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างมิตรการเข้าสังคมการปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ยังจำเป็น เจ้าสิขายของให้ผู้ใดถ้าเจ้าบ่ได้มีหมู่เลยจังซี่เนาะนะคะ อันนี้มีความจำเป็นนะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้น่าสนใจมากนะคะ อันนี้นะ อันนี้เป็นเล่มแรกเนาะ อันนี้เป็นเล่มหนึ่งอุ้ยแบตโทรศัพท์ก็สิหมด ส่วนเล่มสองเล่มสองเอาจั่งซี้ดีกว่าสิเอาตักข้างหน้าไว้ให้สักก่อนเนาะฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลกสอนวิธีคิดในเล่มที่สองเนาะวิชาความสำเร็จของคนคิดเป็นอันนี้ยิ่งน่าเอาไปอ่านนะคะ เล่มนี้สิมาว่าหลังจากที่ไปชาร์จแบตโทรศัพท์เนาะตอนนี้แบตโทรศัพท์สิหมดแล้ว นะคะ โอเคสำหรับมื้อนี้ถ้าใครสนใจเล่มนี้ก่อน ก็จองมาได้เนาะเดี๋ยวสิโพสต์เดี๋ยวสิแชร์คลิปนี้เดี๋ยวสิแชร์ไลฟ์ นี่ไปทาง Facebook ของเฮานำแล้วก็ของ YouTube เฮานำนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไผจองก่อนก็ได้ก่อนเนาะถ้าเป็นอยู่เลาะนี่ก็มาเอาเอง ถ้าเกิดว่าเป็นอยู่ต่างจังหวัดก็ให้ที่อยู่ให้หยังมาเดี๋ยวสิส่งให้นะคะส่งผ่านพวก เคอรี่หรือว่าบริษัทขนส่งนี่แหละเพราะว่าไปรษณีย์อาจสิช้านะคะ เนาะอ่ะมื้อนี้ไปซ้ำนี่พวกเรานั่งเบิ่งเหงื่อเบิ่งเมือฮ้อนแห้งเด้อค่ะ โควิดนี่คือสิอันบ่ทันได้มาฮอดเฮาดอกความฮ้อนนี่สิฆ่าเฮาซะก่อนเนาะมาดื่มน้ำเย็นๆนะคะ เดี๋ยวไปชาร์จโทรศัพท์ แล้วอีกเล่มต่อไปจังสิมาว่ากัน สวัสดีค่ะ